กราบสวัสดีท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์และอาจารย์ ผู้ฝึกสอน ดิฉันมยุรี รอดธง รหัสพระอริยะ หกแปดขีดศูนย์เก้าขีดหนึ่งศูนย์หก ต้องขอขอบคุณผู้แนะนำเข้ามาฝึกปฏิบัติ คุณเรืองรองรอดธง ขอบคุณครูผู้ฝึกสอน ครูลีลาวดีพรหมพฤกษ์ หรือครูนิน ห้องหนึ่งศูนย์เจ็ด เริ่มเข้าห้องฝึกเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกแปด ประกาศเป็นพระโสดาบันวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ใช้เวลาฝึกสามเดือนกับ ยี่สิบเอ็ด วัน ที่ใช้เวลานานเพราะแรกๆ ไม่เคยสวดขอพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมเด็จองค์ปฐมเลยค่ะ หลังจากฟังสตรีมสดของท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ ก็เลยสวดขอพระเมตตาทุกวัน และ ได้ประกาศเป็นพระสกิทาคามีมรรควันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ครูผู้ฝึกท่านแนะนำว่า ให้ทำตัวสบายๆ จับภาพพระให้เบาสบาย เคยปฏิบัติภารกิจประจำวันแบบไหนก็ให้ทำเหมือนเดิม แต่ให้จับภาพพระท่านเพิ่มยามว่าง หรือนึกได้ตอนไหนก็ให้จับภาพพระท่านตอนนั้น ให้เลือกองค์พระท่านที่เราถูกจริต และรักษาศีลห้าให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ และแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ยามว่างกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พร้อมจับภาพพระ ไปด้วย ผลของการฝึกปฏิบัติครั้งนี้ ส่งผลให้มี ชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินทองเข้ามามากขึ้น ปล่อยวางได้เร็วขึ้น ใจเย็นขึ้น ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีมากขึ้น อยากจะชวนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้ามาฝึกปฏิบัติ ลองเข้ามาฝึกปฏิบัติดูนะคะ แล้วชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ